สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทางโปรฟอร์ดรถสวยของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook ของแอมนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้แอมด้วยนะคะ วันนี้แอมมีโอกาสนะคะ ได้รีวิวรถส่งมอบนะคะ เป็นรถรุ่น Everest Sport นะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้แต่งได้สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นรีวิวที่ตั้งใจที่จะรีวิวมากๆนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของแอมนี้นะคะ แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มีการรับประกันชุดแต่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพใดๆนะคะ อยากได้รถ Everest Sport คันนี้นะคะ ทักเข้ามาหาแอมได้เลยอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่จังหวัดใดๆก็แล้วแต่นะคะ แอมมีบริการด้าน ไฟแนนซ์ เซ็นให้ลูกค้าถึงที่เช่นกันนะคะ แล้วก็บริการด้านส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Everest Sport คันนี้แอมใส่ชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างอ่าเข้ามาเลยค่ะ สำหรับ Everest Sport คันนี้นะคะ จะมีตัวเพจที่เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้มาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วที่มากับ ติดอยู่กับตัว ด้านหน้าของฝากระโปรงนะคะ กระจังหน้าสี ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่แอมเกริ่นเบื้องต้นนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor นะคะ ชุดสเกิร์ตหน้าทั้งหมดนะคะ เราใส่ ให้ลูกค้า ตัดเบรกสายตานิดนึงนะคะ สีขาวตัดสีดำด้านด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งที่แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเลยนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor ที่กำลังฮิตกำลังฮอตอยู่ตอนนี้เนาะกรอบป้ายนะคะ ตัวนี้ที่ใส่ให้ครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ด้านข้างอาจจะเห็นตัวซุ้มล้อนะคะ สี ดำด้านนะคะ ขนาดสามนิ้วนะ แม็กยางคู่ตัวโรงงานค่ะ ตัวชุดครอบทั้งหมดตัวนี้ แอมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ชุดแรปหลังคานะคะ อันนี้เรียกได้ว่าแอมตั้งใจที่จะทำให้ลูกค้ามากๆนะคะ เป็นแรป หลังคาเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ งานนี้งานดีมากเลยนะคะ ไม่ปูดไม่บวมไม่ลอกไม่ยุ่ยนะคะ เรียกได้ว่ามีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะสำหรับตัว ไฟท้ายนะคะที่เป็นของ คาดหลังนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแอมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ อ่าค่ะมันจะมีไฟกระพริบกระพริบแน่เห็นไหมคะเดี๋ยวแอมลองเหยียบเบรกให้ดูนะ โอเค ตัวนี้เป็นชุดแต่งที่แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเลย นะคะ ขออนุญาตปิดนะ เพราะเสียงมันดังมากนะคะสำหรับการรีวิว นะคะสำหรับชุด Victor ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวอยากจะ present นิดนึงนะคะ Victor ด้านหลังตัวนี้ มีโลโก้แบรนด์ของเขาด้วยนะคะมีท่อหลอกให้สีท่อตัวนี้เป็นท่อหลอกนะ เรียกได้ว่าชุดนี้เป็นชุดที่แต่งแล้วสวยที่สุดหล่อที่สุดนะคะมีท่อหลอกให้สีท่อนะคะท่อจริงจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบของท่อภายในเลยนะคะรับประกันได้ว่าชุดแต่งของเรานะคะได้มาตรฐานจริงๆเนาะโอเคคาดหลังเราใส่ให้ด้วยนะคะ ด้านข้างอ่าเดี๋ยวกล้องแพนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ตัวแรปหลังคานะคะอย่างที่แอมบอกนะคะอยากจะนำเสนอลูกค้าอยากได้แรปหลังคาที่เป็นสีดำด้านอันนี้แอมก็แรปให้ลูกค้าฟรีๆนะคะไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเจอกันด้านหน้าค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่อยู่ที่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะทักเข้ามาหาแอมได้เลยปิดประตูนิดนึงค่ะ อ่าไฟหน้าสวยงามนะคะ เดี๋ยวฝากโปรนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะรถคันนี้ก็มีดอกเบี้ยต่ำเหมือนกันมีส่วนลดให้ลูกค้ามากมายเช่นกันนะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะเลือกโปรไหนมีชุดแต่งให้ฟรีนะคะบริการส่งฟรีบริการด้านไฟแนนซ์ฟรีไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะอยากได้ชุดแต่งแบบนี้อยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะคะฝากช่องไว้ด้วยเหมือนเดิมนะคะโปรฟอร์ดรถสวยทั้งช่องทางของ YouTube แล้วก็ช่องทางของ Facebook นะคะเข้าไปกดติดตามเข้าไปกดไลค์ให้แอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ลูกค้านะคะเดี๋ยววันนี้แอมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพร้อมเจ้า Everest Sport คันนี้แล้วก็ชุดแต่ง Victor คันนี้นะคะชุดแต่งสุดหรูฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ